เว็บขั้นเทพเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมได้หลายเกมเลย โดยเฉพาะ Free Fire อาร์ วี นะครับ หลักๆก็ Free Fire นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกมากๆนะครับ ลิงก์ด้านล่างปักหมุดเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรมอะไรไปไม่ได้นะครับ สายฟรีนะครับ แลกโทเค็นสงกรานต์นะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบ เมษายนนะครับ โอ้โห ยาวๆเลยนะครับปั๊บ ให้เราคลิกเข้าไปครับ นี่เลยนะฮะ ก็กิจกรรมก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นทางด้านเสียงพี่หยัดมาแล้วนะครับอ่าแล้วก็มีของอย่างอื่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทะนะฮะ แล้วก็เป็น
โอเค เดี๋ยวเราไปอยู่หน้า ไอ ดี กันเลยดีกว่านะครับว่า ไอ ดี เข้าได้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะก็ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าสุ่มได้จริงนะครับทุกคนเนาะก็มีแจก ไอ ดี ไปแล้วห้าร้อยกว่า ไอ ดี นะครับทุกคนเนาะก็ไม่เชื่อไปดูหน้าเพจได้นะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับโอเคโอเคครับก็นี่เลยนะครับ ไอ ดี ปักธงนะครับใครที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้อยากลองเล่น ไอ ดี ปักธงนะครับก็ลองสุ่มได้ดูนะครับบอกเลยว่าใครดวงดีอาจจะรอบเดียวได้เหมือนพี่บอมนะครับเนาะก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับลองชุ่มดูนะครับบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับเนาะก็ลองสุ่มดูครับคลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับเปปปี้นุกเกอร์นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยครับ
ทางด้าน เอ็ม สองสี่ skin รถนะฮะ อ่า มอเตอร์ไซค์ยังไม่มานะครับ ปัดตั้งห้องนะครับ แพ็กเสียงพี่ยัดนะครับ อย่าให้มีครั้งที่สาม อย่าให้มีครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้วนะ อะไรประมาณนี้ฮะ อ่า มีครั้งที่สองอะไรเงี้ยครับ โอ้โห มาทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าสุดจริง แล้วก็คาตานะนะฮะ ฟรี แล้วก็เป็นทางด้าน อ่า โทเค็นนะครับ ให้เราเล่นนะฮะ นี่ ให้เราวิธีหาก็คือเราต้องเล่นนะครับ หกสิบ นาที ได้เจ็ดชิ้นนะครับ วันหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วก็ login นะครับ login เราก็จะได้นะครับ อ่า สิบ อันนะครับ login ครบ อ่า เจ็ดวันนะครับ นี่ ได้มาอีก สิบ อันนะครับ อ่า แล้วก็ครบนี้ก็จะได้น้องประวานเพชรฆาตนะครับ เก้าวันนะครับ อ่า บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ นี่ บอกเลยกิจกรรมก็จะมีตามเนี้ยครับ อ่า เดี๋ยวก็จะมีให้สะสมโทเค็น เหมือนจะมีกิจกรรมขึ้นมาอีกอันหนึ่งหรือเปล่านะ ต้องมีข้างๆเนี้ยเนาะ ต้องรอดูประมาณ สิบโมงนะครับ อ่า ให้มันขึ้นตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำอีกคลิปหนึ่ง แต่ตรงเนี้ยมาเน้นตรงแบบว่า เฮ้ย มาแล้วนะ อะไรเงี้ย อ่า แล้วก็ แล้วก็วิดีโอแบ็กก็อตมาแล้วนะครับ ให้เราดูนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ สำหรับแพ็กเสียงพี่ยัดนะครับ อ่า ส่วนตัวพี่บอมชอบมากนะฮะ สำหรับพี่ยัดนะฮะ พี่ต้ายัดนะครับ เอฟ ซี เลยนะฮะ นี่ บอกเลยครับ แหม มันจะตายแล้วเพื่อน อ่า เราก็มาฟังเสียงได้นะครับ นี่
มันจะตายแล้วเพื่อน
เออ มันจะตายแล้วเพื่อน
พี่ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
อ่า <laughs> พี่ตรงนี้จุ๊บผมได้นะครับ
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
อ่า เก็บไปบ้านครับ
อย่าให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สาม
อย่าให้มีครั้งที่สาม
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
อ่า ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร อ่า โอ้ ชอบมากนะฮะ รอเลยฮะ พรุ่งนี้ได้แน่นอนครับ ผมต้องเอา พี่ตรงนี้ชุบผมได้นะอะไรเงี้ยนะครับต้องเอาก่อนละหรือว่าก็ เก็บเหรียญเลยเอาเก็บเหรียญเนี่ย
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
เออเก็บเหรียญไปด้วย อะไรก็ได้อยู่นะฮะโอเคฮะอุ้ยนะเท่มากนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมห้าเมษายนใช่ไหม อ่าก็มีแบบกิจของใหม่เยอะแยะมากมายนะครับผมเนาะ อันอื่นๆก็รอกันได้เลยนะครับช่วงนี้ก็ปิดเทอมกันหรือยังครับผมเนาะก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับโค้ดนะฮะแบ็กก๊อตนะครับก็เดี๋ยววันนี้แหละจะประกาศให้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะใช้ได้ถึงเที่ยงคืนนะครับเนาะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ